ก็นะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ที่เที่ยวที่แรกนะฮะของวันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะก็คือหรือว่าเขาเรียกว่าวัดใหญ่นะครับผม นะฮะอันนี้ องค์พระจะอยู่ด้านหลังผมตรงนู้นเลย จริงตอนเช้าหกโมงคนก็เยอะเยอะแล้วนะครับเนี่ยตอนสายๆนี่ต้องท่าทางแน่นมากกว่านี้ ท่าทางวันนี้คนจะเยอะ
เยอะตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ
อ๋อ
รถไม่มีที่จอดเลยก็แล้วกัน
<laughs> ยังโชคดีนะวันนี้มาเร็ว
ครับ ต้องมาช้าๆหน่อย
ครับ เนี่ยก็มีที่วางรองเท้าไว้ตรงนี้นะอย่าวางที่พื้นเพื่อความเป็นระเบียบ โอ้โหนี่ตอนเช้าคนก็ขนาดนี้แล้วนะฮะ ห้ามใส่หมวกนะครับ นี่นะครับอันนี้คือข้อห้ามที่เข้ามาในวิหารแล้วห้าม ห้ามตั้งขากล้องห้ามใส่หมวกนะครับผมห้ามยืนถ่ายในพระวิหาร นี่เป็นองค์พระเจ้าตากสินนะครับ องค์พระเจ้าตากสินก็อยู่ตรงนี้ เราออกมาอยู่ภายนอกกันบ้างนะครับนี่คือพื้นที่รอบๆโบสถ์ก็จะมีพุทธรูปนั่งอยู่ รอบเลย มีลูกศรให้เราเดินนะฮะเดี๋ยวก็เดินตามลูกศรได้เลยว่าโอ้โหยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ
เส้นนี้ไป
กูเป็นไรอ่ะ
ป้าต้องป้าต้องซื้อให้ฉันด้วย
อ๋อจุดจุด กูดกูดไหว้พระมาอย่าง อ๋อนี่ข้างนอกเขาก็มีนะฮะจริงๆนั่งไหว้ข้างนอกก็ได้มีบทสวดมนต์ บทคาถาบูชาอยู่ข้างนอกนี้ก็มีถ้าคนข้างในเต็มเข้ามาแล้วข้างในเต็มข้างนอกก็จะมี มีที่ให้ นั่งกราบไหว้อยู่ข้างนอกเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวเองนะฮะคนเริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะ หลังจากที่เรากราบไหว้พระพุทธชินราช กันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ออกมาเดินเล่นกันข้างนอก เดินออกมาจากโบสถ์นิดนึงเดินข้ามถนนตรงนี้ก็จะเจอ แม่น้ำซึ่งมาถ่ายรูปได้ ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ อืม คนก็เริ่มเยอะนะฮะ
มาหาหาแดด อ่าอ่า
ถ้ามีไม่ให้มีก็ขอ อ๋อเหอะ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่นี่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน
แปดโมง
เปิดแปดโมงว่าอดกินซะแล้วมาเร็วไป
มาห้อยขายได้จริงอะไร
อืม โอเคครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาไม่มีแล้วไม่ไม่ไม่มียังไม่เปิดไม่ได้กินแล้ว เมื่อสักครู่นะผ่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวห้อยขายังไม่เปิดตอนนี้เพิ่งเจ็ดโมงครึ่งนะก็ตอนนี้ก็เราก็เลยมากิน อ่านี่ครับ กนกพันธ์ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมีขนมจีบซาลาเปาด้วย นี่ฮะด้านหลังเรานี่เองอยู่ตรงนี้เองนี่เห็นไหม อืมฝั่งตรงข้ามก็มีนะครับฝั่งตรงข้ามก็มี ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านแป้งหมักนี่ร้านนี้จะเป็นร้านแป้งหมัก จะมีขนมจีบซาลาเปาด้วยเหมือนกัน เป็นพวกติ่มซำต่างๆ
เป็นหูกล้วย
อันนี้คืออะไรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยปะไม่ใช่เนาะ อันนี้เป็น ครับผมอันนี้ต้มเลือดหมู ข้าวเปล่าเซตนี้ห้าสิบบาท อ่านี่คือข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงอันนู้นอะไรอ่ะ
เลือดหมูไม่เลือด
ต้มเลือดหมูไม่เลือดอ้าว ต้มเลือดหมูไม่เลือดนะครับ โอเคเดี๋ยวลองชิมกันก่อนดีกว่า นี่ก็ ขนมจีบ เม็ดใหญ่นะฮะ ขนมจีบอร่อยดีอร่อยมากเลยอ่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอดูขอดูบ้านหน่อย เนี่ยขอดูหน่อยนะ
เออครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือที่เที่ยวที่ต่อไปก็คือเราขึ้นมา จะไปไหว้ ให้จะไปศาลเจ้า จะชื่อศาลเจ้าอะไรเดี๋ยวดูอีกทีแต่เรา แวะกลางทางก่อนตอนนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะมีสมเด็จองค์พระนเรศวรแล้วก็ ที่ชมวิว
หมาหมาที่นี่มันรักกันดีนะ มันไม่มีไม่มีเยอะเราเป็นหมาที่แง่แง่
กัดกันเยอะ
อ่า
ทีนี้มันก็กัดกันให้ยุ่งไปหมดแล้ว
กัดกัดกันให้ยุ่งไปหมดจริงๆ
ตัวใหญ่กัด ตัวใหญ่กัด ป้าเน่งหมามันยาใช่ไหม
เออมาแล้วโอ้ข้างล่างนี่มี
เปิดประตูไปเห็นไอ้หน้าด่างด่างเนี่ยเออเออสวยดีตอนแรกโอ้พับเดียวมาเป็นฝูง
ฝั่งไหนอะ เอ้ยฝั่งไหนดีอะ มีลูกสองคนในนี่หัวเมีย
ก็ เมื่อกี้นี้
แต่นี้
ตรงนี้ก็มีจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดเห็นไหม อันนี้สถูปเจดีย์นะ
อุ้มแบบนึงอุ้มแบบนึงมาอุ้มมา
นี่เขาเรียกว่า เจดีย์ยอดด้วน นี่นะตามนี้เลยนะครับ นะตามนี้เลยนะ อยู่ที่พิษณุโลกนะยังไงก็มาลองมาเที่ยวกันได้ มีจุดชมวิวที่สวยงามมาก ข้างในก็เขียนว่าเจดีย์ยอดด้วนนะแต่ข้างล่างนี่มีป้ายอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่า พระมหาชัยเจดีย์ศรีสมอ แคง นะ search ชื่อนี้ได้เลย พระมหาชัยเจดีย์ศรีสมอแคลง โอเคถ้าใครอยากมาก็ตามนี้เลยนะนี่คือที่ที่เราหลังจากกินข้าวแล้วก็ลงมาที่นี่กัน นี่ก็คือสถานที่อีกที่หนึ่งนะฮะหลังจากที่เราไปไหว้ สมเด็จพระนเรศวรด้านบนมาตอนนี้เราลงมาจากเขาลูกเดียวกันนะลงมาปุ๊บก็จะมี เป็นโรงเจนะครับตรงนี้เป็นโรงเจ อันนี้เราก็ถึงโรงเจกันแล้วนะฮะ เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่เรามากัน คนนี้ก็เป็น ประธาน ก็ผู้ก่อตั้งโรงเจนี้ขึ้นมา
แล้วฉันคือประธานบริษัท
อ่าฮะ โอ้อายุหนึ่งร้อยสองปีนะครับผม
สิบแปดพระอรหันต์ครับถุงละยี่สิบบาทในถุงนั้นมีให้ท่านนะครับยี่สิบเหรียญ
นี่ก็คือบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ด้านบนนะครับมีองค์เจ้าแม่กวนอิม
ใส่บาตรละเหรียญนะครับสิบแปดองค์สิบแปด
แล้วก็ วิวด้านหลังนะฮะ
ใส่บาตรเสร็จแล้วเหลือเงินสองเหรียญนะครับพร้อมถุงไม่ต้องคืนเหลือเงินสองเหรียญครับใส่ถุงไว้
โอ้สวยงามจริงๆนะฮะตรงนี้ ดอกดาวเรืองเต็มเลยนะครับโรงเจข้างบนนี้นะครับผม
แล้วนำไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ของท่านครับหรือจะติดกระเป๋าสะพายไว้ก็ได้ เพราะว่าเหรียญนั้นเราได้ทำพิธีไว้ให้ท่านแล้วให้ท่านนะครับได้นำกลับไปครับเป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินต่อทุนนะครับ
แล้วก็มงคลกันได้ที่โต๊ะด้านหน้าแล้วก็วิหารแล้วก็ขอเรียนเชิญกันได้ครับ แล้วก็ขอเชิญนะครับท่านนะครับเรียนเชิญท่านนะครับบริจาคข้าวสารน้ำมันน้ำตาลแล้วก็อาหารเจนะครับออกมาไว้ท่านนะครับสาธุชนได้รับประทานก็ขอเชิญกันได้ครับองค์พระองค์เทพไว้จะได้ส่งผลนะครับให้ครอบครัวห้างร้านและบริษัทของท่านจะได้ดำเนินธุรกิจหน้าที่หน้านะครับวิหาร
นี่ข้างบนก็มี
เชิญกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการนะครับขอพรนะครับส่งท้ายในปีเก่านะครับขอพรนะครับปีใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ปีวอกปีกุลแล้วก็ในแล้วก็ปีใหม่ ปีของท่านก็เป็นปีชงดวงของท่านผู้คุ้มครองดวงชะตานะครับถ้าท่านนะครับหากท่านที่มีพ่อแม่บุญหนานะครับ
โอ้พระยูไรอยู่นี่
ที่เกิดในแล้วก็ปีขาน
เดี๋ยวเรา ขึ้นไปไหว้พระยูไรกันดีกว่า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ กราบก่อนเร็วกล้านั่งกราบก่อน เนี่ยฮะ ตอนนี้เรามา ทำอะไรกันอ่ะ มาอยู่ใต้นั้นทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้เลยเหรอ พี่กัสเข้าได้ป่ะ พี่กัสตัวสูงแล้วป่ะไปไหว้เง็กเซียนฮ่องเต้กัน เคลื่อนไหวป่ะ ระเบียบครับ ชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยร่ำรวย นี่นะครับเคาะแล้วสามที ล้างมือด้วยเคาะเสร็จล้างมือด้วย สามทีสามที องค์
อธิษฐานเนี่ย
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะฮะ
เดินขึ้นบันไดมา ลอด ภายในวิหารขององค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเรียนเชิญนะครับขึ้นมาด้านบนขึ้นมาถวายการสักการะบูชา
ไปดูน้ำตกกันดีกว่า มีน้ำตกด้วย
ผู้ใหญ่
หลังจากที่เราไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ลงมากินข้าวกันนะเขามีโรงเจโรงทานนะครับผมเป็นการทานอาหารฟรีนะฮะมีกับข้าวหลายอย่างเลยนะฮะตอนนี้คนก็กินกันเยอะแยะไปหมดตรงนี้ สถานที่จัดก็สะอาดสะอ้านนะครับปลอดโรคแน่นอนครับผมเป็นที่โล่งนะฮะมีวิวสวยด้วยดูเห็นไหมฮะวิวด้านหลังก็เป็นภูเขาเป็นต้นไม้ด้านล่างก็เป็นทุ่งนา สวยจริงๆนะฮะ เป็นโรงอาหารที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าใครกินที่นี่ใครทานที่นี่เลยไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ถ้าใครอยากจะเอากลับบ้านก็เสียถุงละสามสิบบาทอันนี้เรากินกันเกือบหมดแล้วเรียบร้อย นะฮะ นี่ลูกลูกชายชอบมาก เต้าหู้
ปีละครั้งนะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจที่ศาลเจ้าแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่แหละครับตอนนี้ จากไหว้ เจ้ากันเราก็มาถึงเนินมะปรางกันแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านมุง เนินมะปราง ไฮไลท์ที่นี่ก็คือภูเขาหินภูเขาหินปูนที่อยู่ ล้อมรอบของเราเลยเห็นไหมด้านหลังผมนู่นเลยเห็นไหม ภูเขาหินปูนนะ นะฮะ มาดูตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้ก็คือ อ่าฮักเขาโฮมสเตย์ฮักเขาโฮมสเตย์นะก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่คนอยู่เยอะที่สุดเลย นะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรบ้าง
ป้าแน่
จะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
อ่า ข้างในมันมีสวนเล่นด้วยแต่ฉีดแอลกอฮอล์ก็เล่นไม่ได้อะ สิบเหรียญ
รอก่อนรอก่อนแล้วเหรียญสิบอยู่ไหนจะให้มาอยู่ไหน
หมดแล้วเวลาย้อนเวลา
อ่ะไป
ประตูยะประตูการเวลา ประตูการเวลาชัดๆทำไมกูทำไมกูกับป๊าไม่เข้ามาพร้อมกันเลย
นี่ไปขึ้นข้างบนก่อนปะ นี่มองจากมุมบนนะครับผม นี่นะที่เขาเรียก
เฮ้ยข้างเข้า
กุ้ยหลินเมืองไทย
ป้า ป้าแดง ป้า
ครับ
เห็นข้างข่าววะ
ไหนโอ้ตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวไปดูกัน
ไหนอะ
นั่นน่ะ
นะฮะอุ้ยมีสไปเดอร์แมนอยู่บนหลังคาด้วย เห็นไหมสไปเดอร์แมน ไปไปดูข้างบนกันดีกว่า
ข้ามไม้ตาย
เออโก๊ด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 หยุดก่อน ข้างบนสูงไปจะค่อยขึ้น
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
เนี่ยอันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับวิวก็ จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันสูงขึ้นมาแค่นั้นเอง เด็กห้ามขึ้นเด็ดขาดเขาเขียนเอาไว้โก๊ด เด็กห้ามขึ้นเด็ดขาด
อืม
อันตรายอันตรายไม่ได้ไม่ได้อย่าจับเหล็กมานี่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเด็กห้ามขึ้นเด็ดขาด อันตรายเนี่ยฮะ วิวภูเขานะครับตรงนี้สวยไหม อ่าเพื่อนๆทุกคนนะพามาชมวิว กูนั่งเฉยๆนะกูอย่ายืนนะเก้าอี้มันพลิกลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ ส่วนขังคาวจะบินมาจากทางนู้น
แม่แมว
นะบินมาทางนู้น
แม่แมว
แต่ขังคาวจะออกช่วงประมาณหกโมงโอ้เรียกกันใหญ่เลย
ไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยอดละไป
นี่ก็คือ บนสุดเลยนะครับ จุดชมวิวของ ฮักเขาโฮมสเตย์นะ นะเราลงมาจากข้างบนกันแล้วนะคะตอนนี้จะพาทัวร์ข้างในดีกว่า ว่าฮักเขา โฮมสเตย์มีอะไรบ้างโอ้ยเขามีจุดไฟคบเพลิง อ่าลงมาตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปด้วย ตกแต่งด้วยรถเก่านะครับ ส่วนคนที่บ้านพักบ้านพักที่นี่ก็จะมีที่จอดรถข้างในให้ นะฮะ นี่คือ เสียค่าเข้ามาตรงข้างในนี่สิบบาทนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะเข้ามาดู พื้นที่ด้านใน นะฮะจริงๆแล้วเข้ามาสิบบาทแล้วก็ได้ขึ้นไป ถ่ายรูปบนสแตนนั้นน่ะก็คุ้มแล้วสิบบาท ถ้าไม่เสียตังก็เข้ามาถ่ายรูปไม่ได้ เนี่ยเข้ามาโอ้โหเขาจุดตะเกียงนะกลิ่นน้ำมันฟุ้งเลย อ่ะป้าดันก้นให้ อ่ะไปไป
ป้าให้หน่อย
อ่า กูดทำดีๆสิครับ
อันนั้นมันใหญ่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูดไม่เอาเดี๋ยวหนูตก
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เล็กป้าฝากให้หน่อย
จับเชือกไว้นะกูด อันนี้ก็พาเด็กๆมาเล่นชิงช้ากัน
พี่ป้าทำไมบ่อน้ำมันใสอ่ะมันดู
เขาใส่สีให้เป็นสีเขียว
อ่ะเหรอ
ใช่ โอเคครับนี่ฮักเขานะเห็นค้างคาวบินออกมาแล้วครับ
เฮ้ยเหมือนยุงเลยอ่ะ
เป็นเส้นเลย
แม่ทำไมมันบินเป็นเส้นอ่ะ
นี่ครับคือแลนด์มาร์คของเนินมะปรางนะครับอีกหนึ่งอย่าง
โอ้โคตรเยอะ
กัดกัดก้ามานี่ โอ้ กัดกินค้างคาวเว้ย
อ่า
อ่า แล้วก้าก้ากินได้ไหม เออก้าก็กินได้ <laughs> อากุดอ่ะ กุดอาปากวะ
อาปากครั้งละ
อ๋อ <laughs> อ๋อแม่กินค้างคาวอิ่มเลย ภาพธรรมชาติวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เอามาฝากเพื่อนๆได้พอหอมปากหอมคอกันแล้ว